สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับมาชมต่อซีรีส์วิดีโอเรื่องหักล้างคำกล่าวอ้างว่าเคยมีบุคคลชื่อมูฮัมหมัดที่ตรงกับเรื่องเล่าตามธรรมเนียมศาสนาอิสลาม ที่ว่าเคยมีมูฮัมหมัดอยู่ในภูมิภาคฮิญาซระหว่างมักกะมาดินะห์และแม้กระทั่งทางตอนเหนือของคาบสมุทรอาระเบียในคริสตวรรษที่ 7 วันนี้เราจะมาดูข้อกล่าวอ้างข้อหนึ่งที่เพื่อนมุสลิมของเราใช้อ้างสนับสนุนแนวคิดที่ว่าบุคคลนี้มีอยู่จริงในศตวรรษที่ 7 เรากำลังพูดถึงข้ออ้างที่โทมัสเดอะเพรสบิเตอร์ที่ใช้อ้างอิง อยู่กับผมที่นี่เพื่อหักล้างคำกล่าวอ้างนี้คือดร.เจสมิธ ดร.เจครับ อย่างคุณบอกแล้วมุสลิมมีการใช้ข้ออ้างประมาณ 16 ข้อ เพื่อพยายามพิสูจน์ว่ามูฮัมหมัดของพวกเขามีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 7 ในเขตพื้นที่ที่เขาควรจะอยู่ หนึ่งในข้อกล่าวอ้างดังกล่าวโทมัสเดอะเพรบิเตอร์เป็นผู้นำเสนอ แล้วการกล่าวอ้างนั้นเกี่ยวกับอะไร
โอเคก่อนที่เราจะพูดถึงโทมัสให้เรามาดูต่อตอนจบครั้งที่แล้วแผนที่นั้นผมอยากกลับไปดูแผนที่อีกครั้งลองดูสิครับดูสไลด์และให้สังเกตสิ่งที่เราพูดในตอนสุดท้ายให้เราเตือนตัวเองกันเถอะทุกสิ่งที่เรากำลังจะเจอรวมถึงโทมัสเดอะเพรสบิเตอร์และข้ออ้างอีก15รายการนั้นจะอยู่ในพื้นที่สีส้มข้างบนนั้นที่มีลูกศรสีแดงอยู่ทั้งหมดจะอยู่ทางเหนือมากเกินไปเราจะไม่พบข้ออ้างที่มาจากพื้นที่สีน้ำตาลและไม่ใช่จากมักกะมาดินะห์อย่างแน่นอนในฮิญาซซึ่งอยู่ตรงกลางของพื้นที่สีน้ำตาลที่เขาจะต้องอยู่ถ้าจะเป็นมุฮัมมัดแห่งอิสลามมูฮัมหมัดที่ชาวมุสลิมกำลังมองหาผู้ที่ได้รับอัลกุรอานและอาศัยอยู่ในมักกะ
ใช่ครับ
เขาจะต้องอยู่ในพื้นที่สีน้ำตาลนั้น เราจะพบว่าเขาไม่อยู่ใกล้บริเวณนั้นเลยข้อมูลอ้างอิงทั้งหมดข้ออ้างทั้ง16รายการจะอ้างว่าเขาอยู่ทางเหนือกว่านี้มาก เราจะเริ่มที่ข้ออ้างแรกดีกว่า เรามาเริ่มกันที่โทมัสเดอะเพรสบิเตอร์คือโทมัสเดอะเพรสบิเตอร์เขาเขียนประมาณปี634สิ่งที่เขาเขียนนั้นภายหลังเขาก็เอามาแก้ไขภายหลังในศตวรรษที่8แต่นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงการต่อสู้ระหว่างชาวโรมันและไทเยดิมหามัดจบลงด้วยตัวต่อซึ่งเกิดขึ้นจากกาซาไปทางตะวันออกในปี634ปัญหาแรกตรงนี้คือมูฮัมหมัดมีชีวิตอยู่ปี634ไหมล่ะมูฮัมหมัดแห่งอิสลามนะครับ
ตอนนี้เขาตายไปแล้ว2 ปีครับ
เขาเสียชีวิตปี632เขาจะอยู่ในการต่อสู้ปี634ได้ยังไงกันหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเว้นแต่ว่าเขาจะเป็นผีกลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่นั่นเป็นปัญหาแรกปัญหาที่2ลองดูคำว่ามะเม็ดสินี่คือการสะกดชื่อของเขาเป็นภาษาเปอร์เซียนี่ไม่ใช่การสะกดเป็นภาษาอาหรับอีกครั้งนะครับให้จำไว้ว่าชื่อนี้เป็นยศศักดิ์ใช่ครับนี่คือผู้ที่ได้รับคำสรรเสริญ มหะเม็ดในภาษาเปอร์เซียแต่ดูสิเขาคือไทเยไทยาเยคือพวกอะไรกันเราจะดูสไลด์อีกครั้งว่าไทยาเยมาจากไหนผมวงกลมไว้ให้ครับเอาละผมขอวงกลมให้ชาวไทยาเยมาจากนู้นขึ้นไปอีกนั่นคือทางเหนือซึ่งปัจจุบันคือตอนเหนือของอิรักซึ่งอยู่แถวเมืองโมซุลที่ซึ่งชาวอิรักที่ไอซิสไปถึงเรื่องราวและสถานที่ที่เราเห็นพวกเขาในการต่อสู้เหล่านี้เมื่อไม่นานนี้ใช่ครับในปี 14 คืออยู่โน้นทางตอนเหนือของอิรักเห็นไหมครับ ชาวไทยาเยได้ครองเขตลักมิดาที่พูดภาษาเปอร์เซีย พวกเขาจึงใช้การสะกดภาษาเปอร์เซียของยศผู้ที่ได้รับคำสรรเสริญ ดังนั้นบริเวณเมโสโปเตเมียจึงเป็นที่รู้จักในชื่อตักกสถานในศตวรรษที่ 7 ซึ่งเป็นดินแดนของไทยาเย นั่นคือสิ่งที่เขาเป็น เขามาจากพื้นที่นั้น และเขาเป็นผู้ได้รับคำสรรเสริญ ให้สังเกตบนแผนที่ วงกลมสีแดง ที่ซึ่งไทยาเยอยู่นั้นทางเหนือหลายร้อยไมล์ ซึ่งก็คืออิรักในปัจจุบัน ไกลเกินไปที่จะเป็นมูฮัมหมัดแห่งฮิญาซหรือมูฮัมหมัดแห่งมักกะอย่างแน่นอน น่าสนใจที่เขาต่อสู้ในกาซาแต่ไม่มีการรบใดของมูฮัมหมัดเกิดขึ้นในกาซาหรือทางเหนือไกลขนาดนั้น ดังนั้นแม้แต่มูฮัมหมัดคนนี้ก็ไม่สามารถเป็นมูฮัมหมัดคนนั้นได้ เห็นได้ชัดอย่างที่เราเคยเห็นแล้ว อาจเป็นมูฮัมหมัดอีกคน หรืออาจเป็นคนที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ได้รับคำสรรเสริญ ซึ่งจริง ๆ แล้วผู้ที่ปกครองเกือบทุกคนจะใช้ยศนี้ และแน่นอนชาวเปอร์เซียจะต้องให้ยศศักดิ์นี้กับผู้ที่ปกครองอยู่
สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากครับ ดรเจ ก็คือพวกเขาควรรู้ดีว่า ไม่ควรจะเอาข้ออ้างประเภทนี้มาอ้าง ผมหมายความว่ามันชัดเจนมาก ว่าข้ออ้างนี้ขัดแย้งกับความจริง นี่คือบุคคลที่อยู่หลังจากที่มูฮัมหมัดเสียชีวิตแล้ว ดังนั้นในสาระสำคัญพวกเขาต้องยอมรับว่าประวัติของพวกเขาผิด ผิดปีผิดวันที่ และเราพูดถึงเรื่องนี้มาตลอด
ใช่แล้วครับ และถ้าจะคิดว่าผู้ได้รับคำสรรเสริญ ซึ่งหลายครั้งหมายถึงพระเยซูคริสต์กล่าวถึงใคร อุมันยังกล่าวถึงตนเองว่าเป็นผู้ที่น่าสรรเสริญ เป็นยศแห่งความเจริญรุ่งเรือง และถ้าจะกล่าวว่ามูฮัมหมัดนี้เป็นชื่อของศาสดาในศตวรรษที่ 8 หรือศตวรรษที่ 9 และนำชื่อนั้นกลับมาใช้ย้อนหลังในศตวรรษที่ 7 โดยไม่พิจารณาสภาพแวดล้อมในศตวรรษที่ 7 ก็กำลังมีปัญหาตั้งแต่แรก คุณต้องแน่ใจว่าคุณเข้าใจว่าทำไมคำยกย่องหรือยศนั้น จึงถูกใช้ในศตวรรษที่ 7 นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้ ตอนนี้ก่อนที่เราจะคุยต่อ ผมจะกลับไปที่สไลด์อีกครั้งก่อนที่จะไปที่สไลด์ถัดไป สังเกตที่ด้านบน ซึ่งมีข้อความว่าโทมัสเดอะเพรสบิเตอร์ ผมใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ตรงนั้นให้นับว่ามีกี่ดอกจัน จะพบว่ามีเพียง 5 ครั้งจากทั้งหมด 16 ข้ออ้าง ทุกครั้งที่เห็นดอกจันหมายความว่า ชื่อมหะเหม็ดอยู่ในบริบทนั้น
เข้าใจครับ
ผมใส่เครื่องหมายไว้ครับ คุณจะเห็นได้ในตอนท้ายของตอนนี้ว่าเหตุใดจึงสำคัญ มาดูปัญหาต่อไปนี่คือหมายเลข 2 เราจะคุยถึงข้อมูลในสไลด์ครับ นี่คือใบปลิวที่เขียนไว้ในปี 636 บนหน้าปกใบปลิวนี้ คือเป็นสำเนาภาษาซีเรียพระกิตติคุณมัทธิวและมาระโกจากศตวรรษที่ 6 ครับ มาจากงานเขียนของศตวรรษที่ 6 และบนใบปลิวมีนี้เขียนไว้ ในเดือนมกราคม ประชากรเมืองฮุมอยู่ในซีเรีย ยอมสละชีวิต และหมู่บ้านหลายแห่งได้รับความเสียหายจากการสังหารของชาวอาหรับของมหะเหม็ด เช่นสงครามกาบิทาหรือเยรามู เห็นได้ชัดว่ามูฮัมหมัดคนนี้ผู้นี้เจอชื่อนี้อีกแล้ว สะกดเป็นภาษาอาหรับนะครับ ไม่ได้สะกดเป็นภาษาเปอร์เซีย ถูกต้องแล้วนะครับ ให้สังเกตดู การต่อสู้นี้มีการบันทึกไว้อย่างดี แต่ให้สังเกตว่าพูดถึงชาวอาหรับ แล้วใครคือชาวอาหรับในศตวรรษที่ 7 จะรู้ได้ก็ต้องรู้ว่าชาวอาหรับมีการแบ่งแยกมาตั้งแต่ไหน และพวกเขาถูกกำหนดครั้งแรก โดยชาวโรมันในศตวรรษที่ 2 ชาวโรมันรู้อยู่ว่าบริเวณอาระเบีย ที่คุณเห็นบนแผนที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสีแดงคือพื้นที่นั้น ชาวอาหรับทั้งหมดมาจากที่นี่ไม่ใช่จากมักกะและมาดินะห์เลย มันไม่รวมฮิญาซเลย
ครับใช่เรากำลังพูดถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาทั้งซีเรียและเลบานอนด้วย
เลบานอนซีเรียรวมถึงดามัสกัสและแน่นอน อิสราเอลปัจจุบันนี้และกาซาและส่วนที่เหลือทั้งหมด ดังนั้นการสู้รบจึงมีการบันทึกไว้อย่างดี แต่ให้สังเกตว่าอาหรับพวกนี้อาศัยอยู่ในดินแดนที่ปัจจุบันคือ จอร์แดนซีเรียไม่ได้อยู่ในฮิญาซนั่นเป็นปัญหาแรก ดังนั้นหากจะใช้ชาวอาหรับก็อย่าลืมวางชาวอาหรับศตวรรษที่ 7 ไว้ถูกที่ และอาระเบียไม่ได้รวมฮิญาซอยู่ในนั้นและทำไมมันถึงรวมฮิญาซด้วย ไม่มีน้ำ
ครับแน่นอน ใช่แล้วผมหมายถึงมันเป็นทะเลทราย ใช่แล้ว เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดนี้ถูกเพิ่มเข้ามาภายหลัง
ภายหลังมากเมื่อเขานำน้ำเข้ามาในที่สุด ชาวอาหรับเอาชนะไบเซนไทน์ตามการอ้างอิงนี้สงครามยารามูกแต่ให้สังเกตว่ายันมุกอยู่ที่ไหน อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล มันอยู่ในซีเรียดูแผนที่ที่นั่น ผมวางไว้ตรงนั้น เพื่อให้มองเห็นได้ ตามเรื่องเล่ามาตรฐานของศาสนาอิสลามมูฮัมหมัดเสียชีวิตในปี 632 และไม่เคยเดินทางไปซีเรียเพื่อการรบใดๆ ดังนั้นมีปัญหา2ประการกับเรื่องนี้ วันที่ไม่ตรง 4 ปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต เขาไม่เคยไปซีเรียเขาไม่เคยไปยารามูกอย่างแน่นอน นี่อาจเป็นมูฮัมหมัดทางตอนเหนืออีกคนหนึ่งในศตวรรษที่ 7 หรือผู้ที่ได้รับการสรรเสริญอีกคนหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ว่าเขาอยู่ผิดที่ผิดเวลาและมีการอ้างอิงที่ผิด
อย่างแน่นอน และที่จะช่วยให้ผู้ชมของเราเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ หมายถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ คือการทำลายล้างเรื่องเล่ามาตรฐานอิสลาม
เรื่องเล่ามาตรฐานอิสลามเห็นได้ชัดว่าเขียนขึ้นในศตวรรษที่ 9 และ 10 และเราจะพบว่าไม่ใช่ศตวรรษที่ 9 และ 10 ด้วยซ้ำ มันมาจากศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 18 ในกรณีหนึ่งแม้กระทั่งศตวรรษที่ 19 คือภายหลังเกิดเหตุมากแก้ไขเรื่องเข้าไปใหม่ ถ้าคุณจะแก้ไขทีหลังก็ขอให้เอาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ตัวจริงลง อย่าไปใส่ไว้ในที่ที่ศาสดามูฮัมหมัดไม่เคยไปและในยุคที่ศาสดามูฮัมหมัดไม่เคยอยู่ และอย่าลืมให้ข้อมูลอ้างอิงที่ถูกต้องแก่เขาด้วยถ้าจะเขียนช้าขนาดนั้นและแก้ไขเรื่องทีหลัง อย่างน้อยก็ให้เข้าใจว่ามูฮัมหมัดหมายถึงอะไร คำนั้นหมายถึงอะไรยศศักดิ์นั้นหมายถึงอะไร และจะพบว่าจริงๆแล้วยศศักดิ์นี้มีมาตั้งแต่ 1,400 ปีก่อนคริสตศักราช งานเขียนภาษายูการิตทั้งหมดอ้างถึงเขา แนะนำเขาครั้งแรก ดังนั้นตั้งแต่ 1,400 ปีก่อนคริสตกาลจนถึงศตวรรษที่ 7 คือ 2,100 ปี มูฮัมหมัดเป็นที่รู้จักกันดีแต่เขาไม่ใช่ผู้คนนั้น เขาเป็นผู้ที่ได้รับคำสรรเสริญ และต่อมาในศตวรรษหลังๆ ผู้นี้กลายเป็นพระเยซูเองนั่นคือพระเมสสิยาจำสิ่งที่คุณเมลพูดไหมครับในสิ่งที่เขาบอกคุณว่าได้รับจากงานเขียนของ AJDOS ชาวยิวส่วนใหญ่เชื่อว่ามูฮัมหมัดแห่งศตวรรษที่ 7 คือพวกเอ็กซิลาร์ซึ่งเขาเป็นผู้นำชุมชนชาวยิวในเปอร์เซียเมโสโปเตเมีย อิรักในปัจจุบัน สังเกตว่าชาวยิวเหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหน พวกเขาอาศัยอยู่ ทางใต้ของกรุงแบกแดดปัจจุบัน ในฮิเราะห์นั่นคืออิรักปัจจุบันนี้ ดังนั้นเอ็กซิลาร์ทุกคนนี้ เอ็กซิลาร์5คนที่เมลหยิบยกขึ้นมาในรายการร่วมกับคุณ นำมาจากการค้นคว้าของ AJDOS เอ็กซิลาร์ทั้ง 5 คนนี้เป็นคนพลัดถิ่น อาศัยอยู่ในอิรักปัจจุบัน พวกเขาทั้งหมดถูกเรียกชื่อมูฮัมหมัด เพราะมูฮัมหมัดเป็นพระเมสสิยา พวกเขาคิดว่าเขาคือพระเมสสิยาเสด็จมาในที่สุด หลังจากที่แต่ละคนเสียชีวิต พวกเขาก็ได้เลือกเอ็กซิลาร์คนต่อไปและเขาคือมูฮัมหมัดคนใหม่ หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว ก็มีเอ็กซิลาร์คนใหม่
คือมันเป็นยศประเภทหนึ่ง
มันเป็นยศที่มอบให้กับเมสสิยาที่เสด็จมา ในทุกกรณีพวกเขาเสียชีวิต แต่ละคนก็ตายไป พวกเขาจึงต้องให้ยศนี้ต่อไป สำหรับผู้ที่รับตำแหน่งนั้น นี่คือสาเหตุ ถ้าจะดูทั้งเรื่องราวชาวยิวในศตวรรษที่ 7 และเรื่องราวของคริสเตียน มูฮัมหมัดเป็นที่รู้จักกันดี แต่ถ้าจะเขียนเรื่องนี้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 12 และ 13 โดยไม่ได้ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 7 จะไม่รู้เรื่องนี้ แต่เรารู้ เพราะเรากลับไปดู อย่างที่คุณเมนและ AJDOS ได้ทำ เราจะย้อนกลับไปดูงานเขียน จากศตวรรษที่ 7 เป็นสิ่งที่เราขอให้นักประวัติศาสตร์ทุกคนทำ หากคุณต้องการค้นหาชายคนนั้น หรือสถานที่นั้น หรือเหตุการณ์นั้น ให้กลับไปที่ช่วงเวลานั้น แล้วดูว่าชายคนนั้นคือใคร หรือยศนั้นคือตำแหน่งอะไร อยู่ในสถานที่ไหน และใครบ้างที่รับ ในกรณีนี้คือเอ็กซิลาร์ชาวยิว หรือเป็นพระเยซูพระเมสสิยา พวกเอ็กซิลาร์ที่เชื่อว่าพระเมสสิยายังมาไม่ถึง และเขาเองเป็นผู้นั้น และชาวคริสต์เชื่อว่าพระองค์จะเสด็จมาครั้งที่สอง นั่นคือสิ่งที่เรารู้จากศตวรรษที่ 7 ตอนนี้มันเข้าที่แล้ว ทั้งหมดนี้หมายถึงตัวคนนั้น
ยอดเยี่ยมสำหรับตอนต่อไปเราจะไปหักล้างอะไร
เราจะต่อที่ข้อ 3 และจะเป็นโซโฟรเนียส ในกรุงเยรูซาเล็มในปี 637 เราจะดูเรื่องนั้น น่าสนใจสังเกตอันนี้ที่นี่ ใบปลิวนั้นมีดอกจันอยู่ข้างบน คุณเห็นดอกจันใช่ไหม หมายความว่ามีการอ้างอิงถึงมูฮัมหมัดชายคนนั้น ข้อหลังๆจะไม่มีการอ้างอิงถึงมูฮัมหมัดเลย และบางทีอาจจะถือว่าเป็นความสิ้นหวังของมุสลิม พวกเขาจำเป็นต้องตามหามูฮัมหมัดให้ได้ ดังนั้น พวกเขากำลังพยายามหาใครก็ตามที่เหมาะกับตัวละครนี้จะต้องเป็นเขา โดยไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยต่อ
ยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากครับดร.เจขอบคุณทุกคนผมอันฟาดีขอพระเจ้าอวยพร